เรื่องหนึ่งหลังจากที่เรื่องตอนนี้เองพูดกันตรงๆด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเรื่องอะไรก็ตามแต่ราคาข้าวของเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งพ่อค้าแม่ขายเขาก็ลำบากมีโครงการอะไรดีๆช่วยบ้างไหม
ครับ อืม ครับ นี่เลยครับพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครร้านอาหารธงฟ้าราคา สามสิบห้า บาทครับคุณผู้ชม ทางเลือกช่วยเหลือค่าครองชีพกับประชาชนครับ นางสาวสุพรรษาเลิศสัมพันธ์สุขครับ หัวหน้ากลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก ก็เปิดเผยนะครับ บอกว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกมีการลงพื้นที่รับสมัครร้านอาหารธงฟ้า ให้ประชาชนได้มีทางเลือกในการบริโภคร้านอาหารปรุงสำเร็จในราคาประหยัดและก็คุณภาพดี ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ที่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ร้าน เป็นร้านอาหารที่มีลักษณะตามหลักเกณฑ์นั่นก็คืออร่อย คุณภาพดีสะอาดแล้วก็ประหยัด มีรายการอาหารที่ราคาจำหน่ายไม่เกิน สามสิบห้า บาทนะครับ
ครับก็เชิญชวนนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เขาเรียกว่าปัจจุบันนี้ผมก็เห็นนะนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นคือข้าวกล่อง
อืม อืม
ยี่สิบ บาทข้าวกล่องยี่สิบห้า
ครับ
บาท ขายกันเยอะกันแยะมาร่วมโครงการนี้ครับร้านอาหารธงฟ้าได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกซอยจ่านกร้องใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
บริเวณศาลากลางนะครับหรือหากทางสำนักสำนักงานลงสำรวจพบเห็นร้านอาหารมีลักษณะตรงตามหลักเกณฑ์ก็สมัครได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมทั้งจะมอบป้ายตราสัญลักษณ์ร้านอาหารธงฟ้าสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ด้วยช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม